ผมขอย้อนไปที่ศาลาตรีมุขในตอนนั้นน่ะมันถูกไฟเผา คนในพื้นที่ที่ทางทหารอะไรบางส่วนเนี่ยก็รู้กันดีว่าถูกเผาโดยกัมพูชานะครับแต่ว่าทำไมกลาโหมของเราในตอนนั้นอดีตกลาโหมของเราถึงใช้คำว่าสะเก็ดไฟมันปลิวมาลุงทำไมเขาสื่อสารออกมาแบบนี้เพื่อให้คนไทยเข้าใจอีกแบบหนึ่งแต่ในขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาเขาพูดเลยว่าเขาเป็นคนเผา
หนึ่งความสัมพันธ์ของรัฐบาล
เออ
ภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
ภูมิธรรมก็คือเป็นผกคเมื่อก่อนภูมิธรรมนี่เป็นผกคสายจีนฮุนเซนก็คือคอมมิวนิสต์สายจีนเขาก็เลยเป็นสายสัมพันธ์กันตอนที่พวกลุงนี่เข้าโจมตีอีสานใต้ที่วัดสถานที่มั่นของผกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่สายของภูมิธรรมอยู่นะ
อืม อ๋อ อืม ครับ อืม
สหายอ้วนอ่ะ พวกลุงก็โจมตีแต่กระเจิงจนเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ไปอยู่ในประเทศเขมรไปอาศัยฮุนเซนอยู่ซึ่งฮุนเซนก็คือคอมมิวนิสต์สายจีน
อ
เป็นเขมรแดง
ืมอืม
เขาก็ไปอาศัยอยู่ด้วยกันมันเหมือนมีบุญคุณมันเหมือนเป็นเหมือนกับเลือดสายเลือดเดียวกันน่ะ
อ่า
เขาจึงเข้าข้างฝ่ายนู้นโดยที่ไม่ให้พูดความจริง
อืม